พระอาจารย์เคย ศึกษา ปรัชญาปรมิตาสูตรไหมครับเคยได้ยินไหมครับ
เคยเขาเป็นสูตรของมหายาน
ทำไมก็ถึงแยกเป็นสูตรมหายานผมไม่เคยเห็นเถรวาทค่อยเอามาพูดถึง
คือ พอพวกมหายานนี้เป็นกลุ่มที่ เปลี่ยนประยุกต์ ไปตามเป็นอาจารยวาทเป็นคำสอนของอาจารย์ ของแต่ละอาจารย์เมื่อแตกแยกออกไปแยกนิกายออกไป ก็มีทฤษฎีใหม่มีความคิดใหม่สะสมใหม่รวบรวมใหม่กันมา มันก็จะเฟ้อออกไปเฟ้อออกไปมากไปเปลี่ยนไปตามวัฒนธรรมประเพณีบ้างกลมกลืนกับของเก่าที่เขามีอยู่บ้างอะไรบ้างเพราะฉะนั้นทางเถรวาทนี่คือไม่ยอมรับเลยถือเป็นของใหม่ทั้งหมดเป็นเป็นเนื้อเป็นสัทธรรมปฏิรูปเป็นเนื้องอก
ผมผมเคย
แต่ว่าเขาก็จะมีการยึดถือที่มั่นคงว่าสูตรนี้ดีสูตรนี้ขลังถ้าเราเข้าไปดูว่าสูตรพวกเหล่านี้เราจะเห็นเลยว่า เขาจะพูดในแง่ของการที่เรื่อง ให้มันดูแบบศักดิ์สิทธิ์จะเน้นเขาว่าขลังศักดิ์สิทธิ์ใครได้ท่องใครได้ฟังใครนั่นแล้วจะเป็นสวรรค์ยังไงอะไรพูดแบบบิลิกคือ ทำให้ถึงทางทางมหายานเหล่านี้ ไอ้ขอโทษทางฝ่ายเถรวาทก็ เราแทบไม่ใส่ใจถ้าศึกษาก็ศึกษาเพื่อให้มันคุยกับเขารู้เรื่องแค่นั้นเอง
เอ๊ะแล้วผมก็ที่ผมเคยฟัง YouTube ทำไมเขาถึง เอ่ออธิบายปรัชญาปรมิตาสูตรเหมือนกับเล่าว่าพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้กับ
อ่าเขาจะยกเขาจะยกแบบยกแบบโอ้น่าเชื่อถือมากเคยอ่านยกพระพุทธเจ้าตรัสคนนั้นเรียกคนนี้ยกมือขึ้นเป็นรหัสบ้างทำให้รู้อย่างเงี้ย
กับ
ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยมันต้องเมคให้มันดูน่าเชื่อถือถ้าลองถ้าเราไปเจอของจริงกับของปลอมวางด้วยกันเนี่ยเราจะต้องชอบใจของปลอม เพราะว่ามันจะงามเพราะว่าพูดทีหลัง ศาสนาใดลัทธิใดก็ที่เกิดทีหลังเนี่ยมักจะอันจะจะชูปมเด่น แล้วก็ดึงปมด้อยของคนอื่นทับถม เพราะอะไรเพราะว่าไปรู้เรื่องของเขาแล้วก็ยกให้เราให้ดีให้พูดให้มันคำก็จะหรูหราคำพูดก็จะหรูหรา การยกภาพยกอะไรมานะซึ่งจริงๆแล้วหลักฐานนี่ไม่มีแม้แต่ตัวปราชญ์นักปราชญ์ของ ฝ่ายนิกายพวกนี้เขาก็บอกว่าเป็นสัทธรรมปฏิรูปเขาพูดเองเราไม่ได้ไปไปใส่ร้ายเขา เขาพูดเองว่ามันเป็นที่ของที่น่าเชื่อถือได้ที่สุดมั่นคงที่สุดแล้วก็เป็นหลักฐานที่แข็งแรงที่สุดเขาบอกเถรวาทพวกนักปราชญ์เขาเขาจะพูดไม่มีอคติ เถรวาทแต่ถ้าเราศึกษาพวกนี้นะจะพูดเรื่องเฟ้อเยอะแยะเลอะเทอะเลอะเทะไปตั้งมากตั้งมายตั้งไก่ตั้งกองพูดเรื่องว่าโพธิสงฆ์โพธิอะไรเยอะแยะกันแต่ว่าถ้าสรุปลงมาก็เขาบอกว่า ก็จะสรุปลงที่ว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ตน พูดเป็นล้านๆคำแต่ว่าอย่าจบอยู่ที่ว่า ขันธ์ห้าไม่ใช่ตน ให้ละอุปาทานจะพูดอย่างนี้ เกือบทุกพระสูตรที่เก่า เนื้อเรื่องน้ำท่วมทุ่งเนี่ยแต่ว่าตอนท้ายออกมาจะจบไปนี่จะเป็นแบบนี้หมดเลย แต่คนก็จะไม่ไปจับตรงนี้ดิคนก็จะไปจับเป็นเนื้อหาที่มันถูกใจถูกกิเลสเรา โอ้ทำอย่างนี้ถ้ามุตบิดทำบาป ยูทูบเบอร์พวกเราพากันทำบาปอย่างมากมายฆ่าพ่อฆ่าแม่เอาสวดแค่บทนี้วันละ ร้อยคาบเอาวันละแสนคาบก็จะพ้นจากนรกพ้นจากอเวจีไปถึงนิพพานได้หมดอย่างเงี้ยใครก็อยากได้ใครก็อยากเอามันง่ายไง เพราะว่าส่วนใหญ่คนพวกนี้ก็คือมัน มันใช้หลักความเชื่อเป็นหลัก หลักของความเชื่อเป็นหลักทีนี้ถ้าเรามั่นใจปักใจในความเชื่อแล้วมันก็นิกายต่างๆที่เกิดขึ้นในหลังพระพุทธเจ้ามาสี่ห้าร้อยปีนะแตกเป็นบางบางทีแตกต้องเป็นสิบยี่สิบนิกายสิบแปดนิกาย แตกแยกกันออกมาแล้วก็มีความคิดที่แตกแยกกันเรื่องเล็กเรื่องน้อยกระจายมาเรื่อย เลยกลายเป็น กลายเป็นแต่ว่าอย่านึกว่าของเขาไม่มีของดีนะ อ่าไม่ไม่ได้ไปจ้วงจับเอาของดีก็มีเยอะเพราะว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มเขาเรียกว่ากลุ่มโบราณอาจารย์ กลุ่มโบราณอาจารย์เป็นกลุ่มปุราณะในภาษาบาลีใช้คำว่าปุราณะเป็นพวกแรกไอ้พวกกลุ่มแรก ที่หลังจากพระมหากัสสปะ พระมหากัสสปะ ทำสังคายนาเลือกพระอรหันต์ที่ใกล้ชิดพระพุทธเจ้าที่สุดที่จำแม่นยำที่สุดห้าร้อยองค์แล้วนอกนั้นก็ทั้งพระอรหันต์ไม่อรหันต์ก็แล้วแต่ท่านขับออกไปให้พ้นกี่โยชน์ล่ะขับออกจากบริเวณไม่ให้เข้ามาแตะต้องในนั้นเลยทีนี้กลุ่มนั้นก็โกรธ กลุ่มนั้นก็โกรธกลุ่มปุราณะเขาเรียกกลุ่มปุราณะโกรธทีนี้พอมหากัสสปะทำเสร็จสามเดือนก็เลยไปบอกก็เกรงใจปุราณะก็มีเป็นยิ่งใหญ่มีชื่อเสียงก็เลยไปพูดมาว่า ผมทำสังคายนาแล้วนะ กลุ่มปุราณะก็บอกว่า อาสาธุอนุโมทนาด้วยแต่ผมได้ฟังมาจากพระศาสดาอย่างไรผมก็จะทำอย่างนั้น นี่คืออะไร นี่คืออะไร นี่กำลังบอกต้นตอของความขัดแย้งแล้วว่า อ่าคุณทำก็ทำไปฉันฉันไม่เอาฉันฟังมาไงฉันก็ทำอย่างนั้น เห็นไหมแต่เพราะกลุ่มนี้กลุ่มใกล้ชิดพระพุทธเจ้ากลุ่มที่ใกล้ชิดพระพุทธเจ้าที่สุดนี่ก็จะรู้ว่าหลังจากพระองค์ผ่อนตรงไหนยกเลิกตรงไหนอะไรต่างๆแต่กลุ่มนั้นบอกเขาฟังมาบอกว่าสั่งสมได้นะสั่งสมอาหารได้นะ เขาก็จะสั่งสมตลอดไปเพราะอะไรเพราะเขาฟังตอนที่พระพุทธเจ้าบอกตอนเกิดข้าวยากหมากแพง สั่งสมอาหารได้เก็บอะไรได้เก็บเกลือไว้ได้ พอตอนหลังมาตอนที่พระพุทธเจ้าบอกยกเลิกก็จะบอกแต่คนใกล้ชิดไอ้คนที่อยู่ห่างๆก็ไม่ได้ยินอีกแล้วก็ห่างไกลก็ไปไกลลิบไปแล้ว ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่เป็นพระอรหันต์นะอาจจะเป็นพระอรหันต์ก็ได้เป็นอะไรก็ได้เขาก็ได้ทำได้วินัยก็ไปก็ได้บรรสูตรได้ข้อปฏิบัติไปแล้วทีนี้ พอทำสังคายนาเสร็จกลุ่มปุราณะก็พระมหากัสสปะไปบอกพบปุราณะก็ ไม่เห็นด้วยเพราะไม่เห็นด้วยเขาก็เลย ทำสังคายนาเหมือนกันเขาก็ทำนี่คือต้นกำเนิดของมหายาน ทำสังคายนาเขาเรียกกลุ่มนี้ว่ามหาสังคิกะแปลว่าอะไร มหาสังคิกะสงฆ์หมู่ใหญ่อันนั้นแค่ห้าร้อยนี่จิ๊บจิ๊บแต่ของเขานี่เป็นพันเป็นหมื่นนะ ก็ นับหนึ่งแล้ว มหายานก็เริ่มเกิดขึ้นแล้วเห็นไหม ทีนี้มันก็ก็แยกกันไปก็แตก
ไม่โยม ว่าเกิดที่รัชกาลที่สี่เหรอนี่เกิดตั้งแต่ โอ้ นานมากเลยเจ้าค่ะ
เกิด เห็นไหมเพราะฉะนั้นพวกเราไม่ได้เรียนประวัติศาสตร์ตรงนี้ไง
ไม่เข้าใจเจ้าค่ะ
เราก็มารู้ตอนปลายหางแล้วที่มันมาก็แตกกันเป็นแยกกันมากระจายกันเป็นริ้วหมดแล้ว
เพิ่งทราบ
ดั้งเดิมจริงๆก็มาจากพระอรหันต์ด้วยกันนั่นแหละ ถ้าเราเชื่อว่าพระอรหันต์มีในยุคนั้น
อ๋อ
อ่าแต่ทีนี้พอมาก็เขาเรียกอาจริยวาท
ค่ะ
วาทะของอาจารย์ คือทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่าถ้าเข้าไปในประเทศใดที่เป็นเมืองหนาวก็ต้องปรับตามมันหนาวไปเมืองร้อนปรับเมืองร้อนไปเมืองอยู่ทะเลทรายก็ต้องปรับทะเลทรายอยู่ในป่าก็ต้องปรับป่าตามเมืองเพื่อจะอยู่ได้พลิกแพลงเพราะว่าใช้วิธีการเขาเรียกหัวทันสมัยแต่ว่าหัว เก่า เถรวาทะวาทะของเถระที่จำมาจากพระพุทธเจ้า ก็ต้องจำมาจะเห็นไหมไม่ได้ถอดทิ้งเลยทั้งที่เรื่องมันผ่านยุคสมัยไปบางเรื่องนะมีเป็นแทบจะร้อยข้อนะบางเรื่องในปาฏิโมกข์ก็ต้องท่องเอาไว้อย่างนั้นก็สวดกันไว้อย่างนั้นแหละ คือไม่ทันสมัยเขาเรียกว่าอนุรักษ์นิยม ถ้าเราใจกว้างนะเราจะไม่รังเกียจเขาเลยเขาเป็นหัวทันสมัยเขาปรับเปลี่ยนไปเพื่อความอยู่รอดอ่าเมื่อไปอยู่ประเทศนี้ต้องกินเหล้าดื่มเหล้าถ้าไม่ดื่มเหล้าเหล้าสักเกเหล้าที่อ่อนๆดีกรีอ่อนถ้าไม่ดื่มก็อยู่ไม่ได้หนาวตายต้องใช้หมวกใช้รองเท้าใส่เสื้อ ถ้าไม่ใส่อย่างนั้นก็ตายหมดพระไม่มีเหลือเห็นไหมเพราะนั้นก็เขาก็ถ้าเราเห็นความเป็นไปของ วัฒนธรรมประเพณีสิ่งที่เข้าไปในสิ่งแวดล้อมอย่างนั้นภูมิประเทศอย่างนั้นเราจะไม่รังเกียจเขาเลย ทำอย่าง อาตมานี่ไปเจอนะจะเป็นมหายานเถรวาทไปเจอกันไปอินเดียไปจีนไปเจอพระตรงนี้อาตมาเข้ากราบไหว้สนทนากันเป็นมิตรกันหมดเลยไม่ไม่มีใครเป็นศัตรูรู้สึกมองว่าเขาต่างนิกายพูดกันไม่รู้เรื่องเราจะมองว่านี่ผู้ที่มีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า เหมือนลูกพ่อเดียวกันแต่กราบเขาเขาที่บางคนบางคนนี่มาจับมือถือแขนมากอดก็มี เห็นไหมเขามันเขาเนี่ยคือคือเราถ้าเราเอาธรรมเป็นที่ตั้งนะ ไอ้ก็อย่าไปเอาเรื่องแตกต่างกัน เรื่องแตกต่างเป็นเรื่องให้ทะเลาะกัน ถ้าถามว่ามันที่จริงมันไม่ได้ทะเลาะกันแต่กิเลสของคน คนหนึ่งชอบหวานก็กินหวานคนหนึ่งชอบเผ็ดก็กินเผ็ดคนชอบเปรี้ยวก็เปรี้ยวชอบกินมันก็ชอบมัน ถามว่าใครเลวใครใครชั่วก็ใครกินมันเป็นนับว่าใครเลวใครชั่วก็ใครไม่ได้ถ้าสมมติว่าพื้นที่แห่งนั้นมันมีแต่รสจืดกันทั้งประเทศก็ต้องกินจืด ถ้าประเทศนี้มันกินเผ็ดกันทั้งประเทศมันก็ต้องกินเผ็ดถ้าอย่างนั้นก็อยู่ในที่นั้นไม่ได้ ถ้าเรายอมรับความเป็นอย่างนี้ ต่างในภาษาพระเนี่ยในภาษาพระในภาษาบาลีเนี่ยวิวาทะนี่ไม่ได้แปลว่าทะเลาะกันนะ วิวาทะนี่แปลว่าวาทะที่ต่างกัน ยังมีคุณธรรมศีลธรรม สิ่งที่ดีในจิตใจมีสมาธิศีลอยู่ใน แต่ถ้ากระหะนี่แปลว่าทะเลาะทะเลาะวิวาทอันนี้ก็ก็ปั้นชกหน้าก็แล้วแต่แต่วิวาทะนี่นักปราชญ์อย่างเงี้ยเหมือนพระอรหันต์ต่อพระอรหันต์เห็นต่างกันเนี่ย ท่านมีความรู้แบบไหนท่านจำมาได้ทรงแบบแบบไหนท่านก็ใส่แบบของท่านเอาแต่ กิเลสไม่มีกำเริบอันนี้ยกตัวอย่างนะเป็นการเปรียบเทียบหรอก นะ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องทะเลาะกันวัฒนธรรมนี้เราไม่เอามาในอินเดีย เราวัฒนธรรมเนี้ยในอินเดีย เถียงกันหน้าดำหน้าแดงกัน เถียงกันเอาเป็นเอาตายเลยแต่ว่าพอต่างคนต่างไม่โกรธนะมองหน้ากัน เดี๋ยวก็โอนไปซื้อน้ำชามาแล้วก็มาแจกคนนั้นทีนี้เรายังกันไม่ได้เจอกันมาสักห้าปีเลยอีหลงโฉงเฉงคุยกันเนี่ย ไม่สนใจใครรอบข้างเลย นั่งเก้าอี้แจกกันนั่งไอ้เล็กๆกันแหละแต่ตอนแรกก็เถียงกันแย่งเก้าอี้กันเงี้ย นี่เป็นเรื่องเห็นว่ากับตานั้นเนี่ย เพราะนั้นเขา เขาจะมองว่าเมื่อมีการทะเลาะหรือวาทะกันนี่คนไหนโกรธก่อนคนนั้นแพ้มันวัดกันตรงนี้ มันวัดกันตรงนี้ ใครโกรธก่อนคนนั้นแพ้ เขาดูที่กิเลสเห็นไหมวัฒนธรรมทางจิตมันจะเป็นแบบนั้นนะ ไม่เหมือนวัฒนธรรมวัตถุมันจะอวดกันอย่างพวกเราอย่างคนไทยเราเป็นวัฒนธรรมวัตถุ จะอวดกันเรื่องรวยเรื่องสวยเรื่องฉลาดเรื่องมั่งเรื่องมีเรื่อง อวดดีมันจึงเอาของปลอมมาอวดกันเราโดนหลอกกันไป ติดหนี้กันทั้งนั้นก็เพราะว่าอวดรวยนี่เองถ้าลองเชื่อพระพุทธเจ้าสิ ลองเชื่อในหลวง รอเก้าสิ ทุกคนได้มีความสุขหมดเลยแหละจะรวยจะจนแล้วคนรวยก็จะรักคนจนเพราะคนจนมาช่วยงาน ไอ้คนจนก็จะรักคนรวยเพราะว่าเออเขามีบุญบารมีทำมาดีเขาบริหารจัดการดีก็จะทำด้วยความซื่อสัตย์แล้วมันก็รักกันเศรษฐีแปลว่าผู้ประเสริฐนะ อ่า เพราะนั้นแล้วมันจะเนี่ยแต่ถ้า เราไปเพราะเราไม่รู้จักวัฒนธรรมอริยะเราก็เลยเลยกลายต้องแบ่ง นี่พวกคนรวยนี่พวกคนจน อันนี้พวกโจรอันนี้พวกตำรวจมันก็ มันต้องเป็นอย่างนี้ตลอดไปชั่วกับชั่วกันนะ